สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Taffy Tails กัน ใน map นี้ดูๆไปเนี่ย ก็อาจจะดูคล้ายๆกันใน map ของ Rainbow Friend ก็ได้นะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงคะไปเล่นกันเลย ผู้ตรวจการเดวิด ที่นี่คือโรงงาน candy Taffy Tails เรามาร่วมมือจัดการปิดโรงงานปีศาจลูกอมนี้กันเถอะ ฉันจะคอยดูแลพวกเธอผ่านระบบคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์ตลอดเส้นทางการเดินทางนี้ เชื่อฉันเถอะ โรงงานลูกอมที่นี่มันไม่ปกติ มันมีสารเคมีบางอย่างทำให้เจ้าพวกน้ำตาลเนี่ยกลายเป็นพวกปีศาจลูกอมไปได้ อันดับแรกพวกเราจะต้องสำรวจโรงงานแห่งนี้ก่อน แล้วค่อยกำจัดเจ้าพวกลูกอมปีศาจหลากสีซะ ระวังตัวกันด้วยล่ะ อย่าให้โดนจับได้ ดูเหมือนว่าภารกิจนี้จะเป็นภารกิจลับสุดยอดในโรงงานผลิตน้ำตาลหลากสี เราเข้าไปในโรงงานกันก่อน แล้วภารกิจแรกผู้การเดวิดเนี่ยเขาต้องการให้เราไปทำลายน้ำตาลนะ เพราะว่าวัตถุดิบน้ำตาลเนี่ยจะเป็นตัวก่อตัว แล้วก็สร้างเจ้าพวกปีศาจหลากสีออกมาทำร้ายพวกชาวบ้าน
โอ้โหอ้อมต่อให้มันจะคล้ายๆพวก Rainbow Friends นะแต่ map นี้มันไม่เป็นมิตรกับพวกเราเลยมันโหดจุง
เขาบอกว่าใครที่เข้ามาในโรงงานผลิตลูกอมหลากสีที่เนี่ย ไม่มีใครเล็ดลอดหรือว่ารอดชีวิตออกไปได้เลยนะ
รวมทั้งพวกเราด้วยนะ
<laughs> แต่ว่าเรามีไม้เบสบอลนะ เราสามารถที่จะใช้ไม้เบสบอลเนี่ยตีหัวกระบาลเจ้าพวกน้ำตาลหลากสีได้เลย ก่อนอื่นแล้วก็หยิบถุงน้ำตาลแต่ละห้องนะ แล้วก็เอาไปทิ้งขยะ นั่นไง ขยะอยู่นี่เฮ้ย ไอ้เจ้าฟ้า ไอ้เจ้าบู ไอ้เจ้าบูมา
โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย
ไอ้เจ้าบูนี่สู้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวหลากสี จะตีได้เฉพาะเจ้าเรดเท่านั้น แต่ว่าเจ้าเรดยังไม่มา ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ออกตามหาที่ห้องอื่น ห้องอื่นมันน่าจะมีถุงน้ำตาลนะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ยังช่วยเราหาเพิ่มด้วย
เฮ้ยเจ้าชมพูมันตามพี่เคนมาอ้อม
ซึ่งภารกิจนี้ต้องเก็บให้ครบสิบสองถุง เออ เฮ้ยพี่เคนระวังตัวนะอย่าเพิ่งตุย
ดีนะเมื่อกี้เข้ารูทันพอดีเลย
ถ้าพี่เคนตุยก็ไม่มีคนช่วยแชร์ damage เขานะ ตอนนี้เราก็จะต้องเอาน้ำตาลไปทิ้งเพิ่ม ตอนนี้รู้สึกว่าจะทิ้งได้ไปเจ็ดถุงแล้วล่ะเฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมา โอ้ มันตามไม่เลิกเลยอะดูดิ นี่ไงอีกถุงนึง เอาไปทำลายทิ้งก่อน แล้วครับพวกเราต้องเอาถุงน้ำตาลมาทำลายทิ้งให้หมดนะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เจ้าพวกหลากสีมันก็จะเกิดขึ้นมาอีก เรียบร้อย พวกเธอทำได้ดีมากเลยนะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปทำภารกิจต่อไปของเรากันต่อ ฮะ เกิดอะไรขึ้น แย่แล้ว มันมีมือเนี่ยมาสับคัดเอาอะคล้ายๆกับเป็นมือของหนูนะ เหมือนมือของเจ้าพวกรัฐนี่แหละ แต่แล้วเจ้าปีศาจหนู มันก็เปิดตู้กระชับปอง กลายเป็นจุกจุ๊บเรดออกมา
อุ้ยน่ากินจุง
อ๋อโหหัวเป็นจุกจุ๊บสีแดงเลย
จะกินได้ไหมเนี่ยจะท้องเสียป่ะ
<laughs> มันเป็นรสสตรอเบอรี่หรือเปล่าวะ <laughs> นี่ไงฮะภารกิจต่อไปเขาบอกว่าให้เราทำลายตู้กระชับปอง machine ตัวนี้ เราก็ใช้ไม้เบสบอลนะหวดตีจนกว่าเจ้าลูกบอลนี่มันจะแตก โอ้โห <laughs> ตีหัวกระบาลยักษ์
พอตีทีแรกมันก็จะสตันนะแล้วก็ทุบอีกทีเลย
ต้องทุบถึงสองทีถึงจะตุยนะ มาดิมาดิตุยเราตุยเราอุ้ยปกติเราชอบกินจุกจุบอยู่นะ แต่ว่าถ้าแบบเป็นปีศาจแบบนี้ไม่กล้ากินเลยล่ะนี่ไงเจออีกอันหนึ่งแล้ว
แต่ตัวเนี้ย
ลูกแก้ว machine
ขืนกินเข้าไปนะฟันผุหมดปากแน่เลย
หน้าตามันเหมือนพวกแบบ machine ที่แบบเป็นกระชับปองไข่ลูกอมเลยเนาะหรือเป็นพวก gumball นี่แหละ แล้วใน map เนี้ยมันก็จะมีหนูด้วย ซึ่งเจ้าหนูเนี่ยตัวดีเลยแหละเขาบอกว่ามันร้ายเงียบมากเลยนะเจ้าหนูพวกเนี้ย
อะไรอะเจ้าหนูน่ารักออกอ่ะน่ากลับไปเลี้ยงที่บ้านนะ
มันเป็นหนูโรงงานนะพี่คินเขาว่าเลี้ยงไม่ได้หรอก เราต้องอยู่ห่างๆมันเอาไว้นะ เพราะว่ามันเนี่ยจะต้องมาแบบเป็นตัวแปรแน่ๆเลย เขาบอกว่าใน map เนี้ยมันจะมี hot chocolate ด้วยนะ มีช็อกโกแลตร้อนๆ ซึ่งเราเนี่ยห้ามโดนน้ำช็อกโกแลตร้อนๆเลยนะ ถ้าเราโดนเลือดเราก็จะลดใช่ไหมในระหว่างนั้นเราก็ต้องหายานพาหนะอย่างเช่นเรือไม้ โอเคเรามาอีกฝั่งหนึ่งเอ้ยฝั่งนี้มันมี machine อยู่เอ้ยจัดการเลยไอ้ตู้กระชับปังไม่ออกไม่ออกไม่ออก
อีกแค่สองตู้เท่านั้น
ไว้แต่ละตู้ก็หายากอยู่นะ แต่ถ้าเราสามารถจะหาได้เกือบครบขาดอีกแค่อันเดียวเนี่ย มันก็จะเฉลยว่าชิ้นสุดท้ายนี่อยู่ที่ไหน โอเค เดี๋ยวเราย้ายที่กันดีกว่านะ ตอนนี้มันก็เฉลยแล้วแหละว่ามันอยู่ข้างนอก เอ้า เพื่อนเราเก็บไปให้เราเฮ้ย นั่นไงบอส บอสต้องเป็นหนูยักษ์แน่ๆเลยหน้าตาเหมือนปีศาจอ่ะโอ้ย ugly มากเลย
น่ารักออก
เฮ้ยย่าแล้วมันไปสับคัทเอาท์
เห็นแล้วน่ากอด
มาไปปิดไฟ ผู้การเดวิดบอกว่าให้เราไปสับคัทเอาท์เปิดไฟให้หมด
โอ้โหมาประหยัดไฟเลยตอนนี้เนี่ยมืดตึ๊ดเลย
สงสัยจะไม่ได้จ่ายค่าไฟนะ <laughs> ตอนนี้ต้องไปหาสวิตช์นะคะเพื่อสับคัทเอาท์ให้ไฟมันติดให้ครบหมดเนาะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดสิบสวิตช์ด้วยกันค่ะ
ได้แล้วหนึ่งอัน
แล้วก็ตามหาเพิ่มนะขาดอีกแปดอันน่ะ นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โหดูแล้วไม่น่ารอด
สวิตช์มันก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทำการกด E นะคะ เปิดไฟสวิตช์เลย
อีกตั้งเจ็ดอันเนี่ยอ้อมจะไหวเหรอ
แล้วก็ไปตามหาที่อื่นต่อ ในระหว่างนั้นเพื่อนๆของเราเนี่ยเขาก็จะช่วยกันเปิดสวิตช์เหมือนกันนะ แต่ว่าสวิตช์เนี่ยมันมีเยอะมากเลยอะทำให้เรานะคะต้องออกตามหาเพิ่มเรื่อย
ทุกคนสู้เขา
ๆอืมห้องนี้น่าจะหมดแล้วนะ ต้องไปห้องอื่นต่อน่ะ ห้องนี้ไม่มีแล้ว เฮ้ย เจออันนึงไม่เลย สับสวิตช์ก่อน โอ้โห สวิตช์โรงงานนี้ใหญ่จุง ห้องนี้ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ เราไปดูห้องอื่นกันต่อดีกว่า ในระหว่างนั้นก็จะมีเจ้าลูกอมหลากสีเนี่ยออกอาละวาด รู้สึกว่ามันจะไม่มีแค่สีแดง มันจะมีเจ้า blue แล้วก็เจ้า yellow yellow เหมือนหมากฝรั่งเลยอ่ะ
เห็นแล้วอยากเคี้ยวเนาะ
<laughs> โอ้ เพื่อนสับคัทเอาท์ครบแล้ว ดูนั่นสิ เจ้าหนูกำลังทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เจ้าหนูมันคาบไดนาไมต์ออกมา
โอ้ยนั่นนั่นมันระเบิดนี่นะ
ผู้การเดวิดบอกว่าเราจะต้องไปจัดการใช้ไม้เบสบอลเนี่ยทุบหนู แล้วก็แย่งเอาไดนาไมต์เนี่ยเอามาวางไว้ตรงใจกลางห้องนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ปฏิบัติการกันต่อเลย ในระหว่างนั้นก็มุดท่อได้นะ
เฮ้ยไหนเนี่ยเจ้าหนู
นี่ไง เข้าท่อได้ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าหนีนะ
<laughs> เฮ้ยอยู่ไหนอะหนูที่มันคาบไดนาไมต์อยู่ที่ไหนอะ
โอ้ยอย่าตามพี่เคนมาโอ้ยตามมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัวไม่หรอไม่หรอ
โอ้ยมันตามพี่เคนไม่เลิกเลย
แล้วก็หยิบไดนาไมต์นะ เอาไปส่งคืนที่เอ่มคล้ายๆกับ machine ที่อยู่ใจกลางห้องเมื่อตะกี้เนี่ย
อ้าวคนหน้าคุ้นระวังโอ้โหสองตัวอ๋อ
ไว้ล่อไว้ล่อไว้เราวิ่งไปตามลูกศร
ระวัง
ลูกศรจะเป็นทางที่บอกว่าเราจะต้องไปเก็บถึงทางไหนนี่ไงเจอแล้วประตูทางออกโอ้ยเจ้าบลูเฮ้ยเจ้าพิง
ไปแล้ว
เจ้าพิงมันอยู่ข้างหน้า
ที่จริงนะเราน่าจะเอาบึ้มเจ้าพวกหมาฝรั่งพวกนี้นะ
หน้าตาเหมือนหมากฝรั่งมากเลย
โอ้โหไอ้ขาวก็มา
เฮ้ย มันมีตัวสีขาวเลยอ่ะ
โอ้ยสีสวยจัง
มีเจ้าไว้ด้วยดูดิ
แต่ถ้าทางมันจะไม่น่ารักเหมือนหน้าตานะ
<laughs> เราไปห้องอื่นดีกว่า ห้องนี้ท่าทางจะไม่พอนะ เฮ้ย เจอหนูอีกตัวหนึ่งแล้วปีละปีละ
โอ้ยมันตามพี่เคนมาอีกแล้ว
เฮ้ยแถวนี้ก็เยอะนะจะออกไปยังไงอ่ะ
น่าดิ
เดี๋ยวรอจังหวะก่อนมันไปแล้วมันไปละ ที่เหลือก็วิ่งก่อนละกัน
จังหวะนี้แหละที่มันจะกินพวกเรา
เวลาจะเปิดประตูก็ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าแบบจำนวนมันเยอะขึ้นอะมันหลากสีขึ้นอะมาหลายสีมากเลย เดี๋ยวมันก็จะแบบมีหลายสีเพิ่มขึ้นนะ จะไม่ได้มีแค่นี้ละมั้ง
ยังไม่พออีกเหรอพี่เคนว่ามันก็เยอะนะเนี่ยโอ้โห
ยังไม่พอหรอก ไอ้ที่ไม่พอน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเฮือเฮืออ๋อไม่รอดเอือ
ไดนาไมต์นะ ไดนาไมต์ยังไม่พอ อุ้ยแต่ละตัวมันก็น่ารักนะ
ไอ้เจ้าขาวมันฆ่าพี่เคนอ๋อระวังนะ
คล้ายๆกับพวก Rainbow Friend เลยนะ แต่ว่าหน้าตามันไม่น่ารักเหมือน Rainbow Friend เลยอะ
น่าดิ
หน้าตามัน ugly อะ
มันใจร้ายมากเลยอะเอาระเบิดพี่เคนไปด้วย
เอ้าพี่เคนตุยแล้วเหรอทำไมพี่เคนตุยไวจุง
โอ้นั่นไงมันเดินอยู่ตรงนั้นมันเยอะแยะหมดเลย
อ๋อถ้างั้นด่านสุดท้ายก็ไม่มีใครช่วยแชร์ damage เขาอะดิไม่เป็นไรเอาไดนาไมต์วางไว้ก่อนขาดอีกแค่อันเดียวอยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
เดี๋ยวส่งกำลังใจไปห่างๆแบบห่วงๆ
เฮ้ยเพื่อนเก็บได้แล้ว ให้เพื่อนไปวางก่อน เก่งมากโอ้พวกเธอทำสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการต่อไปของเรากันเลย เฮ้ย เสียงอะไรน่ะ ฉันไม่ชอบเสียงแบบนี้เลย ฉันคิดว่าเออเราจะต้องไปแล้วนะ เริ่มเลยละกัน กดปุ่มเลย เฮ้ย ไอ้เจ้าหนูมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เดวิดบอกว่าให้เราวิ่ง ไปแล้ว ลงถ้ำ
อุ้ยเขาเปิดประตูให้พวกเราใจดีจัง
ลงถ้ำอย่างไวเลย
อ๋อหอไม่ใจดีนะ
เมื่อกี้ท่าทางจะระเบิดถ้ำสินะ แล้วเขาบอกว่าเส้นทางที่อยู่ใต้ดินเนี่ย มันเป็น obby นะเออมันค่อนข้างจะมีอุปสรรค เราต้องรีบกระโดด ไม่มีเวลาให้คิดแล้ว เพราะว่าอะไรอะเหรอ
รีบไปแล้ว
พื้นมันพังอะดิ
นั่นพื้นพังได้หลังมาแล้วอ้าวหนีแล้ว
ใช่แล้วแผ่นดินถล่มดังนั้นต้องรีบกระโดด อุ้ยดึงดึงดึงอุ้ยไม่มีเวลาให้คิดเลยนะ ดูดิมีทั้งใบเลื่อย แล้วก็มีทั้งพื้นเลเซอร์ ถ้าเราโดนเนี่ยเลือดเราก็จะลดฮวบๆอะนะ ที่สุดก็ผ่านมาได้แล้ว เดี๋ยวเรารอเพื่อนตรงนี้ดีกว่า มาเร็วเพื่อนมาเร็วจะถึงแล้ว
ทุกคนเอาชีวิตรอดไว้
เอ้ยเราตกมาในท่อระบายน้ำเหรอเขาบอกว่าในท่อระบายน้ำเนี่ยเอ้ยมัน horror นะมันน่ากลัวแล้วเขาก็ยังมีเวลาให้เราแค่ห้านาทีในการที่จะออกจากเขาวงกตท่อระบายน้ำที่นี่เขาบอกว่ามันมีเจ้าสลามสีเขียวไว้นะมีเจ้ากรีนอ๋อมีเจ้ากรีนเหรอเอ้ยแล้วทางออกอยู่ที่ไหนอะเราจะต้องคอยสังเกตกำแพงนะเพราะว่าตามกำแพงเนี่ยมันจะมีลูกศรสีแดงเนี่ยซึ่งจะบ่งบอกเส้นทางให้เราไปถึงเส้นชัยทางออกได้นะนี่ไงเจอแล้วลูกศรสีแดงๆเขาบอกให้ตรงไปเอ้ยนั่นไงเจ้ากรีนโอ้โห
อย่าลืมพาเพื่อนมาด้วยนะอ้อมถ้าเพื่อนตายหมดอ่ะไม่มีใครแชร์
มาเป็นสลามเลย
damage นะ
โอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราต้องแชร์ตัวเองก่อนต้อง safe zone ก่อนมาเร็วเพื่อนไม่แน่ใจว่าทางนี้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเจอไอ้สลามฟันแหลม
เอาอ้อมเพื่อนไปคนละทางแล้ว
โอ้ โอ้เพื่อนไปคนละทางแล้วเหรอ
งานงอกแล้ว
ทางนี้ต่างหากเล่า
ไม่น่ารอดนะ
มาเร็วตามมาเร็ว
เราไม่น่ารอด
<laughs> นี่เรามาถูกทางนะเราเล่นหลายรอบแล้วนี่ไงจริงๆด้วยเจอลูกศรสีแดงแล้วก็เลี้ยวเลยโอ้ยเจอเจ้ากรีนอีกแล้วเหรอ
ลูกศรหลอกเปล่า
ลูกศรไม่หลอกลูกศรมันบอกเส้นทางที่ไปถึงทางออก
เอาแต่ไม่ได้ใจดีขนาดนั้นก็ได้นะ
นี่ไงเขาบอกให้ตรงไปตรงไปก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปหน่อย
แล้วก็เจอทางตัน
เฮ้ยไม่ใช่สิทางออกนั่นไงเจอบันไดแล้ว
ว้าวไม่น่าเชื่อเลย
เราเจอบันไดเหล็กแล้วล่ะที่เหลือเราก็รอเพื่อนๆผู้รอดชีวิตมาช่วยเรา
มาแล้วมากันใหญ่แล้วอีกคนเดียวอีกคนเดียว
เหลือข้อสุดท้ายแล้วแล้วเข้า
เอาตบมือหน่อยชโย
ลุงไข่ลุงไข่ ลุงไข่เร็วๆหน่อย <laughs> เฮ้ยนี่เราออกมานอกโรงงานแล้วเหรอแล้วโรงงานเกิดอะไรขึ้นโรงงานกำลังจะพังถล่มทลายแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เรามาถึงสุดท้ายแล้วนะมาถึงสุดทางกันแล้วฉันแน่ใจว่าเราจะต้องสามารถมีชีวิตรอดออกไปจากพวกเหล่า monster nightmare พวกนี้ได้พวกเราเร็วเข้าสู้มันโอ้ จะสู้ไหวหรือเปล่าอ่ะดูดิเฮ้ยหัวก็เป็นไข่จริงๆนะ <laughs> ซึ่ง quest เนี้ยภารกิจเนี้ยเราจะต้องเล็งไอ้เจ้าคล้ายๆกับลูกน้ำกรดสีเขียวๆนะคะแล้วก็ทำการ shoot กลับไปหาเจ้าหนูยักษ์ค่ะซึ่งมันก็ยากพอตัวเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเออมันก็จะมีอุปสรรคจากพวกลูกอมหลากสีน่ะออกมาสู้กับเราด้วย
โอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไงอ้อมดูดูดูมันยิงนี่นั่นไง
แล้วถ้าเราแบบไม่สามารถจะตีเจ้าลูกกลมๆสีเขียวกลับไปได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเจ้าเรดนะคะเกิดออกมาแบบสู้กับเราแทนนะ
โอ้โหสิ้นหวังแล้ว
สิ้นหวังแล้ว <laughs> ไม่มีคนมาแชร์ damage เพิ่มเพราะงั้นแบบมันก็จะยากขึ้นเพราะมันเล็งยากมากเลยนะมันไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่อ่ะมันต้องแบบฟลุกจริงๆหรือมั่นจริงๆอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่นะ
เฮ้ยได้ด้วย
ปุ้ง โอ้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยแม่นนะ เพราะว่ามันแม่นยากมากเลยมันต้องเลงอ่ะ
เฮ้ยยากมาก
เฮ้อพอตีโดนทีนึงมันก็เรียกแบบลูกสมุนออกมาเพิ่มนะ
โอ้โหอย่าบอกนะว่า
ไอ้เจ้าบลูมันมาแล้ว
ทุกครั้งที่เริ่มมันลดมันจะเรียกพวกมาเพิ่มอ่ะ
ใช่แล้วนี่ไงเจ้า blue กับเจ้า red เอามาก่อนเพื่อนเลย
โอ้โหแล้วถ้ามันมาครบทำไงเนี่ย
แล้วยังมีหนูไดนาไมต์ด้วยนะนั่นน่ะดีเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยมันจะออกมาครบเลยนะยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเรียกลูกสมุนหลากสีออกมาเยอะเท่านั้นโอ้ไม่ไหวไม่น่าจะรอดนะเนี่ยเพราะว่าไม่มีคนมาช่วยแชร์
น่าเลย
damage เยอะๆ
อดทนไว้อ้อมอีกนิดเดียวเกือบครึ่งหลอดแล้ว
มันต้องมีคนเหลือรอดเยอะๆมาช่วยแบบแชร์ damage ให้เราอะเพราะว่าตอนเนี้ยแค่สองคนก็ตรึงมือแล้วนะดูดิโอ้ <laughs> เพราะว่าต้องตามแบบไล่ทุบเจ้าพวก red แล้วก็เจ้าพวกหนูไดนาไมต์ด้วยอ่ะโอ้ยโอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเมื่อกี้เพื่อนแบบจัดไปได้หนึ่งดอกเอ้ย <laughs> เราต้องคอยหลบเฮ้ยมันติด stun แทนเรา เอ้ยโดนหนูยักษ์ไม่ได้เลยนะถ้าโดนหนูยักษ์มันจับเราไปกินอ่ะตุยเลยนะเฮ้ยทำไงดีอ่ะไม่มีหนทางจะชนะเลยล่ะ
เหลืองแล้วอ้อมอีกนิดเดียว
สงสัยเราจะไม่มีชีวิตรอดออกไปจากโรงงานผลิตน้ำตาลแห่งนี้แล้ว
อย่าเพิ่งยอมแพ้ยิงมาแล้ว
ไอโรงงาน Candy Taffy Tails เฮ้ยนี่มันโรงงานบ้าอะไรเนี่ยโอ้ดูดิมีแต่พวกปีศาจทั้งนั้นเลยโอ้ทำไงดีทำไงดีเยอะขึ้นเรื่อยๆดูดิ
ปาไม้ใส่เลยอ้อม
ไอ้เจ้า yellow ก็มาแล้ว
<laughs> ทำไมจะไม่ได้ช่วยอะไรปาไม้ใส่มันเลย
โอ้โอ้โหเลือดลดเลือดลดอุ้ยกว่าจะรีเลือดได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรแล้วล่ะ ดูดิเอ้ยไอ้เจ้า pink มันก็มา yellow ก็มา blue ก็มา red ก็มามาจะครบเลย <laughs> โอ้ยตียังไงก็ไม่โดนลูกบอลสีเขียวนะโดนยากมากเลยเอออ๋อโดนเต็มเต็ม
สิ้นหวังแล้ว
โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็เล่น map ของ Candy Toffee Tail ไว้แค่นี้กันนะถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย